ไม่รู้ว่าจะมีกล่องสุ่ม3 4 5 6 หรือเปล่านะเธอไปหน่อยนะลูกนะลูก3ตามไปเลย มาเร็วขึ้นมาเร็วๆ อุ้ย มันต้องตัดแบบไม่มีกันไว้ หัวโบแบะ แงะต้องระวังด้วยนะคะเด็กๆ
ด้วยนะคะเด็กๆ
สำแพงทำไมอะลูกโบเบโบเบ โบเบไปอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ไปเอาโบเบก่อนดมอาหารของร้านนี้ที่ไรเนี่ยคนก็อยากจะ
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะที่ทุกคนเห็นตอนนี้นั่นก็คือกล่องสุ่มทุกคนมินมีกล่องสุ่มอีกแล้วจากที่ผ่านมาพี่เด็กๆบอกว่าอยากให้มินทำกล่องสุ่มอีกรอบนึงนะมินก็เลยอ่ะจัดเลยนะ <laughs> รอบที่2ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะชอบในคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าจะมีกล่องสุ่ม3 4 5 6 หรือเปล่านะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่ากล่องสุ่มอันนี้มินซื้อมาเองนะทุกคนนะในมูลค่า 1,000 บาทค่ะซึ่งวันนี้เราได้ซื้อจากบ้านนกแสนดีบ้านนกแสนดีนะคะก็จะเป็นอาหารไม่ใช่อาหารสิก็จะเป็นขนมนกแก้วนะซึ่งจะมีแบบหลากหลายประเภทมากเลยถ้าใครได้ติดตามในคลิปก่อนหน้านี้ก็เคยได้ทำ ASMR ด้วยนะขนมเขาคือน่ากินมากแล้วมินเคยกินนะทุกคนแต่ต้องบอกก่อนนะว่านกกินได้คนฟันหัก <laughs> คือเขาก็มีกล่องสุ่มขายด้วยนะไซส์ S M L ไซส์เล็กเนี่ยราคา 399 บาทนะก็เป็นแบบนกเล็กนะคะแล้วก็นกกลางเนี่ยอยู่ที่ 599 บาทแล้วก็นกแบบผสมเลย <laughs> นกผสมทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลางอะไรเนี่ยนะ 1,000 บาทซึ่งมินก็แอบตื่นเต้นมากเลยในกล่องขนมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคือบ้านนกแสนดีเนี่ยมีขนมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคุกกี้บราวนี่ขนมปังโอ้โหแบบเด็กๆชอบของโปรดทั้งนั้นเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้เนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เด็กๆบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมินไปเอาเด็กๆมาก่อนดีกว่าค่ะ โบเบก็ต้องใช้ไม้เหมือนเดิม <laughs> มาสำเพ็งอยู่นี่ลูก เรียบร้อย เขากุ้ยจ๋า เขากุ้ยไปลูก บูจ๋า วันนี้บูจะได้กินขนมแล้วนะตรงนี้ก็เป็นที่ประจำของเด็กๆนะคะสำเพ็งโบเบบูและเขากุยก็จะยืนกันคนละครกันเลยนะแล้ววันนี้นะคะคนที่จะมาช่วยเรานั่นก็คือน้องบูนั่นเองค่ะ <laughs> วันนี้น้องบูจะมาช่วยแม่ใช่ไหมลูกฮะอะไรนะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเปิดกล่องกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมีขนมอะไรให้เด็กๆได้กินกันบ้างนะคะเอ๊ะมีใครมาสำเพ็งมาเหรอลูกมา สำเพ็งมาสำเพ็งมาช่วยด้วยอ่ะน้องบูเถอะไปหน่อยนะลูกนะลูก สามตามไปหน่อย มาเร็วขึ้นมาเร็วๆ อุ้ย โอ้เขาคุยก่อนอะเขากุยอย่าแกล้งพี่นะลูกมาต่อบูทนไม่ไหวแล้วอยากจะแกะเต็มที่แล้วใช่ไหมลูกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันไม่ต้องเอามือมาอ่ะมาดูกันเลยว้าวน้องบูยืนตรงนี้แม่ก็แกะไม่ได้นะลูกตรงนี้ก็เดี๋ยวแม่ขอแกะก่อนในนี้มีอะไรบ้างบูต้องยืนสวยๆโอ้ ทุกคนป๊อปคอร์นอันนี้ก็คือป๊อปคอร์นนะทุกคนเป็นป๊อปคอร์นที่ดูแบบสะอาดมากๆเลยนะอุ้ยชอบมากเลยอะโอเคเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้างในป๊อปคอร์นนะคะครั้งที่แล้วมีคอมเมนต์มาบอกว่าแกะออกมาแล้วอยากจะให้น้องๆได้กินด้วยรอบนี้นะคะมินก็เลยมาให้น้องๆได้กินได้ชมกันต่อหน้าต่อตากันเลย อ๋อต้องตัดก่อน บูจะช่วยแม่ใช่ไหมลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องตัดแบบไม่มีกันไว้ หัวบอแบะ ขอไม้หน่อยอ่ะมาเขาคุยมานี่มาลูกมา พี่มินใช้ไม้ไม่ใช่อะไรทุกคนคือเขาขึ้นมือแล้วเขาไม่ลงมินอาจจะต้องย้ายตำแหน่งนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาคุยอาจจะบินมาเกาะมินได้นะตอนนี้นะตอนนี้น้องบูรอกินอยู่นะคะว้าวหุยทุกคนอยากกินนะหอมมาก หอมมากๆมินขอชิมหน่อยนะ อร่อยมากเลยอะค่ะป๊อปคอร์นแบบล้วนๆเลยนะทุกคนนะบูชิมไหม อร่อยไหมลูก เขาคุยจะชอบกินหรือเปล่านะกินไหมลูก ถือเลยถือเลยลูกถือเลย เป็นไงไหนบอกพี่ๆเขาหน่อยอร่อยไหมลูก <laughs> เขาคุยเขาก็โดดมาจะมาก่อมินอีกแล้วต่อไปดีกว่ามาดูอ๋อขนมนะคะน่าจะเป็นผลไม้อัดเม็ดนะทุกคนนะเป็นแบบนี้นะต่อมามีอะไรบ้างอันนี้ โอ้บราวนี่ทุกคนโหดูน่ากินมากเลยเดี๋ยวมินแกะดีกว่านะกลิ่นหอมแบบใช้ได้เลยอะทุกคนคะบราวนี่เนี่ยนะทุกคนอาจเห็นแล้วอาจจะแบบเฮ้ยนกอะมันไม่สามารถกินช็อกโกแลตได้ที่เป็นสีเข้มๆแบบนี้เนี่ยเขาทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองนะคะถึงจะเป็นสีช็อกโกแลตแต่ว่ามันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะอร่อยมากๆเลยน้องบูลองชิมดู นี่นะคะ น้องบูโอเคเดี๋ยวมินเอาไปใส่ให้เด็กๆก่อนนะคะ ต่อมานะคะทุกคนนี่อะไรเอ่ยทุกคนนี่คือเครื่อง temperature เครื่องวัดอุณหภูมิความชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะมีอะไรบ้างน้องบูน้องบูลองเลือกไหมไม่เลือกใช่ไหมให้แม่เลือกให้ใช่ไหมโอเคได้เลยอ๋อคุกกี้ค่ะทุกคนทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวมินโชว์ด้านหลังดีกว่านี่ เป็นคุกกี้ธัญพืชนะตอนนี้ฟ้าจะมืดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมินต้องรีบแกะหน่อยแล้วกันเนาะ ว้าวอันนี้ขาไก่เปล่าเป็นขนมปังกรอบนะทุกคนอันนี้มินเคยให้เด็กๆได้กินแล้วนะคือเด็กๆชอบมากเลยเพราะว่ามีกลิ่นหอมแล้วขนมปังแข็งๆเด็กก็จะชอบมากเลยนะคะดมอาหารของร้านนี้ที่ไรเนี่ยคนก็อยากจะกิน คนก็อยากจะกิน
คนก็อยากจะ
น้องบูจะไม่ได้น้องบูเคยกินนะน้องบูเคยกินไงลูกเอาไหม ถือลูกข้างหลังเขาก็อยากกินด้วยเดี๋ยวมินให้เขาลองชิมก่อนแล้วกันนะข้างหลังเอามาโบเบ้สามแท่งมา เจ้าบูกับเจ้าเขากุยเนี่ยเขาไม่ยอมกินให้ทุกคนดูอ่ะเหมือนกับว่าเขาอยากเล่นมากกว่านะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมินลี่แกะเลยนะคะมีอะไรบ้างนะคะมา คุกกี้ยักษ์ธัญพืชถ้ากินได้คงแย่งนกกินไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูต่อมา คุกกี้เล็กๆนะทุกคนนะก็จะเป็นแบบนี้เอาไว้พกพาได้นะคะต่อมากันค่ะ เป็นขนมปังอบกรอบนะคะบูเคี้ยวอะไรอ่ะบูเดี๋ยวแม่ขออันนี้หน่อยได้ไหมลูก ขอหน่อยอันนี้หูกวางแห้งโอ้ยทุกคนดูลูกสิใหญ่มากผลผลิตของเขานะถึงได้ใหญ่ขนาดนี้นะแสดงว่าต้นเนี่ยน่าจะแบบยาวนานมากอะรุ่นคุณปู่คุณย่าโอ้โหลูกใหญ่มากทุกคนลูกเบ้อเร่อเลยใหญ่มากๆเลยอะดูสิงดงามมากอ้าวน้องบู <laughs> น้องบูรับไม่ไหวแล้วอ่ะน้องบูชิมเลยน้องบูชอบมากเลยนะคะคือเขาชอบแทะชอบแกะชอบเล่นชอบเคี้ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบแห้งหรือว่าแบบสดนะน้องชอบกินมากเลยไปไปมามามินก็สงสารเจ้าเขากุยนะคะเพราะว่าโดนเนรเทศไปอยู่ด้านหลังทุกคนคือไม่ใช่อะไรเขากัดมินเมื่อกี้คือตอนนี้เขียวแล้วอะทุกคนเนี่ยเห็นรอยกัดไหมเขาอยากจะเล่นนะคะแล้วแบบไม่เอาเขาเล่นเขาก็เลยงับมินเลยนะต่อมานะคะ ว้าวถ้วยสีขาวอันนี้น่าจะเป็นถ้วยเหมือนกันสีชมพูน่ารักมากเลยมาดูกันอู้ เป็นขนมบอลที่เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลย <laughs> ยังอีกเยอะอีกยาวไกล 1,000 บาทอันนี้ชาเขียวหรือเปล่าเนี่ยผักขมนะคะบรอกโคลีนะสีแบบนี้นะทุกคนนะเป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นฟักทองสีออกเหลืองๆนะคะอันนี้ก็เป็นบรอกโคลีนะทุกคนนะอันนี้เป็นมันนะคะทุกคนมันก็เป็นสีออกม่วงๆนะทุกคนนะอ่ะเอามาอันนี้เป็นปังบอลแป้งสาลีงาดำข้าวโอ๊ตว้าวอันนี้เป็นข้าวสาลีโฮลวีตนะคะ 100% เลยเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะทุกคนดูเลยดูเลยมินต้องรีบหน่อยนะทุกคนนะก็ต้องขอโทษทีอันนี้เป็นฟักทองนะคะ ฟักทองนะทุกคน ขนมปังอบกรอบข้าวสาลีโฮลวีตนะคะผสมกับธัญพืชเน้นๆแน่นๆแงะต้องระวังด้วยนะคะเด็กๆ
ด้วยนะคะเด็กๆ
สำเพ็งทำไมอะลูก สำเพ็งมานี่เร็วดูปากสำเพ็งทุกคน ยังกินขนมอยู่เลย สงสัยจะรอไม่ไหวอยากจะกินเต็มที่ <laughs> มินไม่แน่ใจนะอันนี้คือ millet หรือเปล่าคะน่าจะ millet เนอะเป็นแบบนี้นะคะเป็นสีออกแดงๆดูสวยมากเลยนะอันนี้เป็นแครกเกอร์บราวนี่นะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วก็คือ กระดองปลาหมึกนั่นเอง ทุกคนคะที่เห็นว่าขนมเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหมดอายุนะคะเพราะเก็บได้นานถึง 2 เดือนด้วยกันเลยนะจากที่มินได้สอบถามในเรื่องของการผลิตนะเขาไม่ใช้สารกันบูดนะทุกคน วิธีการถนอมอาหารก็คือการใช้เครื่องไล่ความชื้นสูงสุด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารของเราหรือขนมของเราเนี่ยก็จะอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นเลยนะทุกคนคะและนี่นะคะก็คือกล่องสุ่ม 1,000 บาทค่ะ ที่มินซื้อมาจากร้านบ้านนกแสนดีนะคะ คือขนมเขามีมากมายมหาศาลมากเลยนะคะ ตอนนี้คือเขาเดินทางมา 25 สูตรแล้วนะทุกคน เป็นร้านที่เขาใส่ใจมากๆเลยนะคะ ใส่ใจแบบในการเลี้ยงดูนก ในการคิดค้นสูตรอาหารต่างๆ ที่ทานแล้วมีประโยชน์กับนก แล้วก็นกได้กินอย่างอร่อยอร่อยด้วยนะ บ้านนกแสนดีนะคะ เขาทำด้วยหัวใจจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะซื้อขนมอร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ขนมปัง สามารถเข้าไปดูใน Shopee ได้นะคะ นี่เลย เข้าไปดูใน Shopee นะคะ เขียนว่าบ้านนกแสนดีนะคะ ใน Shopee นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วย 12 บาทด้วยโอ้โหราคาแบบน่ารักมากเลยนะคะ ลองเข้าไปดูได้เลยนะคะ หาอะไรให้เด็กๆเนี่ยได้แบบได้เล่น โบเบ้โบเบ้โบเบ้ไปอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวมินไปเอาโบเบ้ก่อน แล้วเขากุยเอายังไงเนี่ยมินก็ต้องไปด้วย เดี๋ยวไปเอาโบเบ้ก่อนนะคะ โบเบ้มาลูกมา โบเบ้มาลูกมาอึ๊บโอเค เอาโบเบ้วางก่อนตากล้องชี้เลยบอกว่าไปวางก่อน อ่ะไป อ้าวสำเพ็งก็มาด้วยทุกคน ยังไงดีอะสำเพ็งมานี่นะมาสามมา มาลูกมา เออ โอเค ปิดคลิปแล้ว แกะกล่องสุ่มทีไรมีปัญหาทุกทีเลยเอานกมาด้วยนะคะ ยังไงก็ ขออนุญาตปิดคลิปโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งวันนี้มินสำเพ็งโบเบ้เขากุยแล้วก็บูนะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สำเพ็ง สำเพ็งมานี่นะ มาแล้วลูกมา มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว มามา